ค่ะชื่อแม่ชีภิญญาราชาพลนะคะอยู่วัดพระพรหมนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ
พอดีแม่ชีออกมาจากกรรมฐานแล้วแบบอาการป่วย SLE อะค่ะมันกำเริบ แล้วหมอก็ให้คีโมแม่ชีแล้วแม่ชีรอบนี้คือมันรับไม่ได้แล้วอะค่ะร่างกายมันแย่มาก แม่ชีก็เลย กลับไปใช้วิธีของหมอเขียวที่แม่ชีเคยอบรมมาเมื่อ10 ปีที่แล้วอะค่ะ แล้วคือมาดีท็อกแล้วก็ทานน้ำย่านางแล้วปรับสมดุลเรื่องอาหาร แล้วก็แช่มือแช่เท้าแล้วแม่ชีแบบดีขึ้นแบบอัศจรรย์นะคะแบบคือบอกได้เลยว่า คือทางนี้คือทางที่ถูกต้องแล้วคือแม่ชีก็เลยสลัดทิ้งยาทุกตัวไม่กินแล้วตอนนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็คิดว่า ก็จะรักษาแนวทางหมอเขียวตลอดไปแล้วค่ะคงไม่ไปหมอปัจจุบันแล้วแล้วก็จะทานมังสวิรัติอย่างแบบ เข้มข้นแล้วค่ะคือจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยอะค่ะจะไม่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาแม่ชีก็ยังมีกิเลสอยู่ยังมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เราไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วมันทำให้แม่ชีดีขึ้น แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยพอค่ายเปิดปุ๊บแม่ชีก็รีบมาเลยเพราะว่าแม่ชียังไม่รู้เรื่องกดจุดยังไม่รู้เรื่อง กัวซาพวกนี้ค่ะก็เลยอยากมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อว่าจะได้ไปใช้แล้วถ้าตัวเองดีขึ้นก็อยากจะไปช่วยคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบรู้สึกแฮปปี้มากค่ะมาที่ค่ายนี้ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากแม่ชีก็รู้สึกว่า มันทำให้แม่ชีมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่นี่แล้วก็ขอบคุณหมอเขียว คือแล้วแม่ชีจะฟังตลอดเลยนะคะที่เขามาแชร์ประสบการณ์การเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยแม่ชีมั่นใจว่าทางแพทย์วิถีธรรมนี่แหละค่ะคือดีที่สุดแล้วคือมันสุดยอดมากๆอะค่ะแล้วก็คงไม่ทิ้งทางนี้แล้วค่ะ ค่ะแม่ชีก็ขอพูดแค่นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
อนุโมทนาค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อนุโมท
กับที่ได้ทบทวนความคิดว่าเราเคยเรียนมาตั้งเป็น10
นา
ปีนะคะ10 ปีที่ 10 ปีที่ได้เรียนรู้เนี่ยทำให้ ก็ฝังอยู่ในสัญญาเราอยู่
ค่ะ
แล้วก็พอถึงเวลาที่ สถานการณ์เอื้อที่จะทำให้เราบางทีการที่ แผนปัจจุบันเราไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสนะคะ เป็นโอกาสให้เรากลับมาทบทวนเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าไม่ใช่
ค่ะ
คือวิธีการน่ะดูจะง่ายไปอย่างเงี้ย แต่พอกลับมาทำง่ายๆแล้วกลับรู้สึกว่า
ค่ะ
ช่วยเราได้ดีเราประเมินแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เรานะคะค่ะ
ค่ะอาการบวมแม่ชีก็ดีขึ้นเมื่อคืนก็
ค่ะ
หมอเปิ้ลกดจุดให้แล้วก็พี่ยักษ์ก็สอนอะไรอย่างเงี้ยโหดีมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ป่วยอยู่ตอนนี้นะคะขอให้ เลือกเถอะค่ะทางนี้แหละคือทางที่ถูกต้องแล้วเชื่อแม่ชีและแม่ชีมั่นใจว่าแม่ชีจะต้องดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่
ค่ะ
ก็เสือจะส่งกันบ้านค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะก็เชิญได้ค่ะค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ข้อมูลนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเป็นข้อมูลให้พวกเราด้วยนะคะว่าเราทำค่ายเนี่ยบางทีพี่น้องที่เข้ามาเรียนรู้น่ะท่านก็รับเข้าไปในสัญญาของท่านแล้วนะคะ แต่ท่านจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่จึงมีคำว่าสัก ที่ท่านอาจารย์หมอเขียวเคยพูดแล้วพี่นิดหน่อยประทับใจคำนี้นะคะว่า ขอสักครั้งหนึ่งได้ไหมในชาตินี้ ให้ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ขอเวลาของชีวิต5 วันได้ไหม5 วันหรือ7 วันที่เราทำค่ายน่ะนะคะเข้ามาเรียนรู้แล้วทีนี้จากนั้นน่ะ ท่านจะทำยังไงก็ได้ เพราะว่านั่นคือเก็บเข้าไปในสัญญาความจำได้หมายรู้แล้วล่ะแล้วทีนี้ในโอกาสที่จะได้เลือกใช้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะเราก็ไม่ได้ เร่งผลหรือประเมินว่าพี่น้องจะต้องได้ใช้ทันทีในบางท่านท่านก็จะได้ไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆแล้วก็ได้ มาทบทวนที่เคยมีเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็จะมีโอกาสได้หยิบมาใช้นะคะ เราจะได้มีความเพียรในการที่จะให้ข้อมูลไป ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเราใจเย็นข้ามชาติได้เพราะสักวันหนึ่งท่านก็ มีโอกาสที่จะดึงกลับมาใช้ได้นะคะ